ข่าวลูกทุ่ง สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ไบโอไวท์หากคุณมีปัญหาเรื่องฝ้า จุดด่างดำบนใบหน้า สนใจติดต่อ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ ถึง สาม เครื่องเสียงเชอร์แมน ตัวจริงพลังหนักแน่น วี กิฟต์ สะอาดสดชื่น อารมณ์แจ่มใส
ข่าวลูกทุ่งในช่วงที่สองนี้ไปติดตามอาการป่วยล่าสุดของเอกชัยศรีวิชัยครับ
เอ่อตอนแรกปวดท้องปวดปวดท้อง ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นกระเพาะ เพราะมันมันพี่โดยปกติปวดท้องบ่อยอยู่แล้ว แต่ก่อนเป็นลำไส้ ก็เข้าใจว่าเออน่าจะเป็นเรื่องของกระเพาะแล้วก็ มันอืด มันอืดท้อง ก็เลยเข้ามา เมื่อวานก็มาฉีดก็กลับมาหาหมอแบบฉีดยาเสร็จก็กลับบ้านอ่ะ ปรากฏว่าพอฉีดยาเสร็จแล้วกลับไปได้ครึ่งทาง ก็กลับมาใหม่ก็ยกเลิกรายการไปกลับมาใหม่ มาใหม่เมื่อเช้านี่ทำทีทีสแกนแล้วก็ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ หมอบอกว่ามันมีตับอ่อนอักเสบ ทีนี้ยาวเลยเรื่องใหญ่เลย
อ่าก่อนหน้านี้มีอาการแบบว่าพี่ปวดลำไส้ใช่ไหมคะ
ใช่
อืมค่ะแล้วคุณหมอมีวางแผนการรักษายังไงบ้างคะ
เอ่อจริงๆอ่ะ แต่แต่วันนี้พี่ต้องออกจากโรงพยาบาลก่อน เพื่อไปทำงานก่อน
ค่ะ
เพราะงานของวันนี้มันคืนไม่ได้มันมัน มันกระชั้นชิด แต่ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า
ค่ะ
ก็ เดี๋ยวพอ เสร็จจากงานคืนนี้จะกลับมานอนต่อ ก็แต่ว่ายังไม่รู้ว่าหมอ หมอท่านคงให้ยาแก้อักเสบแล้วก็ ไม่ไม่ได้ถามว่าท่านต้องรักษายังไงอะไรยังไงครับ
อ๋อ แล้วเขาบอกว่าต้องนอนกี่วันคะโรงพยาบาล
มันก็บอกว่ามัน มันยากนิดหนึ่งเรื่องตับอักเสบอะมันต้องค่อยๆแต่ว่าดีตรงที่ว่าเออพี่ไม่ได้ดื่มเหล้าไม่ไม่ได้ดื่มเหล้าก็ เขาบอกว่าเขาไม่น่าจะมีปัญหาใหญ่อะไรมากมายแต่มันเริ่มต้น
อืม
มันเพิ่งหมายถึงว่ามันมันเพิ่งเจอมันไม่ได้โรคอักเสบรุนแรงอะไรใช่
โอเคค่ะแล้วกระทบเออวันนี้พี่ก็ต้องออกไปทำงาน
ออกไปทำงาน
ยังยังมีคิวอีกไหมคะ
อะไรนะฮะ
ยังมีคิวอีกไหมคะนอกจากวันนี้
ก็คิวมีทุกวันน่ะ
อ๋อคิว
แต่ว่าแต่ว่าพี่ต้อง ต้องขอเลื่อนคิวที่เราเลื่อนได้
อ๋อค่ะ
วันนี้คิวเลื่อนไม่ได้ของวันนี้ต้องต้องไปก่อน
ต้อง ไป
ค่ะ
โอเคไหวไหมคะที่บอกโอเคค่ะ
ครับครับ
รายการข่าวลูกทุ่งนะครับก็ต้องขอส่งกำลังใจนะครับให้กับเอกชัยศรีวิชัยด้วยนะครับแหมเมื่อสักครู่นี้นะครับเราได้เห็นภาพนะครับแหมเวทีของเราเนี่ยคาคร่ำไปด้วยนักดนตรีและนักร้องเลยทีเดียวนะครับนี่คือศิลปินวง หน้าใหม่นะครับของค่าย Rsiam ที่น่าจับตามองนะครับเขาบอกว่าใช้ชื่อวงว่าร็อคโอ้นโต้นโอ้โหจะโอ้นต้นอย่างขนาดไหนไปฟังเพลงน่ารักน่ารักของพวกเขาทั้งสี่คนพร้อมๆกันเลยครับ
โอ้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  โอ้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 ละนอ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ละนอ
อยากสิหูหัวใจของนางมีคนจองแล้วไป
แล้วก็อยากสิหูข้างในหัวใจ
เสื่องไผไว้แล้วไปเนาะ
เจ้าผู้จบผู้งามปานนี้มีคนกล้าจีบบ่ อายผู้เบาหน้าตามอสอสิพอเว้านำใดบ่นา
อยากได้เบอร์เด
อยากได้เบอร์เด
อยากได้หลายเด
อยากได้หลายเด
ไอ้สิขอทุ่มเทหักนางหมดหัวใจ
โอ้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 เป็นแฟนน้องได้บ่
แฟนน้องได้บ่
อายผู้เบาหน้าตาบ่หล่อแต่หัวใจโสด
สิงสิง โอ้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  มีให้แต่ฮักจริง ไอ้สิขอเอาใจพักพิง อิงไว้ในใจนางคนเดียว
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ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 นางเด้อ
แล้วแม่นว่าเดชายคันได้ไล่กับเบอร์โทรสิทักโทรหาน้องบ่ แล้วแม่นว่า เดชายคันว่าอายสิหักจริงน้องยินดีสิติดต่อ
อยากได้เบอร์เด
อยากได้เบอร์เด
อยากได้หลายเด
อยากได้หลายเด
ไอ้สิขอทุ่มเทหักนางหมดหัวใจ
โอ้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 เป็นแฟนน้องได้บ่
เป็นแฟนน้องได้
อายผู้ชายหน้าตาบ่หล่อแต่หัวใจโสดสิงสิง
แต่โสดบ่
โอ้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  มีให้แต่ฮักจริง
อยากได้ฮัก จริง
สิขอเอาใจพักพิงอิงไว้ในใจนางค
แม่นบ่น้อ
นเดียว
เป็นแฟนน้อง
ได้บอก
เป็นแฟนอายได้อยู
ที่ผู้ชาย
่
ชายหน้าตาบ่หล่อแต่หัวใจโสดสิงสิง
ย่านแต่โสดบ่สิง
โอ้ โอ้โอ้โอ้
มีให้แต่ฮักจริง
แค่อยากได้ฮักจริง
สิขอเอาใจพักพิงอิงไว้ในใจนาง
แม่นบ่น้อนอ
ค นเดียว
โอ้โอ้โอ้ละนอ
โอ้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 
โอ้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 ละนอ
คนเด นา
โอ้โห สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ต้อนรับนะครับแหมร็อคโอ้นโต้นนะฮะสามสมาชิกและก็หนึ่งสาวแขกรับเชิญของเรานะฮะตอนนี้ต้องขอขอบคุณนักดนตรีรับเชิญก่อนตอนแรกบอกน้องๆ จะมากันแบบเป็น backing track นะฮะพี่โตจรันบอกว่ามาข่าวลูกทุ่งต้องแบบธรรมดาไม่ได้
ครับ
ต้องมาแบบอะคูสติกเลย เล่นสดร้องสดดีกว่านะครับก็ขอบคุณนะฮะอันนี้แนะนำตัวนิดหนึ่งฮะชื่ออะไรครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมจินนี่ภูไทยครับ
อ๋อ นะฮะ ก็มาเป็น guest รับเชิญนะฮะ มาเล่นกีตาร์สนุกๆ ให้ได้ติดตาม แล้วก็ได้ สร้างความบันเทิงกันในวันนี้ด้วย เดี๋ยวจะกลับมานะครับในช่วงหน้าเราจะมาคุยกันนะครับสำหรับเรื่องราวที่น่าสนใจของทั้งหมดเลยและโปรเจกต์อัลบั้มชุดพิเศษชุดนี้กันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจและก็เพลงที่ร้องจบลงไปนั้นมีอะไรที่แหมต้องบอกว่าต้องติดตามครับเพราะว่านี่คือบอยแบนด์อีสานวงล่าสุดที่กำลังได้รับเสียงตอบรับด้วยดีเลยทีเดียวจากค่าย Rsiam พักสักครู่เดียวครับกับข่าวลูกทุ่ง